แอะมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ ทำอะไรอ่ะ โน <laughs> มีมูลกับสตาร์อยู่ใช่ไหมน่ะน่ะน่ะ <laughs> นิสัย นิสัย นิสัยยังไงก่อน เขาเห็นนะ โอ้ เข้าใจฟิลผิด ฟิลแค่มาดูน้อง โอ้ เข้าใจผิด <laughs> เข้าใจผิดเหรอ เอาแม่ขอโทษ แม่เข้าใจผิดขอโทษ ขอโทษ ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรที ไม่ใช่ของลูก อันนี้ของกังฟู แม่มาสับให้ แม่มาสับให้กังฟู พี่กังฟูแก่แล้ว ไม่ใช่ของลูก ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ของกาฟิล กินไม่ได้ลูก แอะแอะแอะ <laughs> แต่แม่ก็สับมือดูดูดูมือดูมือดูมือ ไม่ได้ กินไม่ได้ นี่ของกากากังฟูนั่น ฟูนอนรออยู่นั่น <laughs> ไม่ใช่ของกาฟิลลูก ไม่ใช่ของกาฟิล นี่ของกังฟู แม่มาสับให้ให้กังฟู เห็นไหม ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของลูก ดู <laughs> ดูหน้า ดูหน้า มันไม่ใช่ของลูก จริง ไม่ใช่ของลูกจริงๆ ดูดู <laughs> หน้า หน้าสิ้นหวังมาก ไม่ได้นะ ลูกกินไม่ได้ <laughs> เนี่ยแม่สับละเอียด ยิบ ให้กังฟูกิน เปลี่ยนอาหารให้บ้าง อาหารเม็ด เดี๋ยวผสมกับอาหารเม็ด นั่งเฝ้า อันนี้อาหารกังฟู ไม่ใช่อาหารลูกหรอก เอ้า อาหารฟู ไป ไปหาฟูกัน มาฟูมากินข้าว เอา จริงๆแม่ต้องขยำให้นะ นี่ เจ้าของ นอนรออยู่นี่ น่ะ ตัวอยากกิน ไหน ของกังฟูลูก <laughs> ของกังฟูกินไม่ได้